หยิบกระเป๋ามาหน่อยดีจะทาแป้งหน่อย ให้เป็นผู้เป็นคนหน่อย สวัสดียี่สิบคนดูเอาสักสองร้อยสามร้อยคนได้ไหม สภาพหน้าที่ไม่ได้แต่งเลย ไม่ได้ทาใดๆทั้งสิ้น no skin care skin ใจ skinship สวัสดีนะสี่สิบเอ็ดคนดูสี่สิบเจ็ดคนดูจากปกติ สี่พันเจ็ดร้อย ตอนนี้เหลือสี่สิบเอ็ดคนดู สวัสดีห้าสิบสองคนดูใครเข้ามาแล้วกดแชร์ ให้หน่อยเดี๋ยวสามร้อยคนดูเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้เลย ถ้าพี่มาร์คจะลองของพิรดา
ไปด้วย เอ็มร้อยไม่คนเรื่อง เอ็มร้อย ในตู้เย็นน่ะ เอ็มร้อยในตู้เย็น
สวัสดีหนึ่งร้อยคนเย้ หนึ่งร้อยคนแล้ว อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีหนึ่งร้อยคนแล้วเพจชอบปิวตอนน้องฉันจะปังด้วยนะอ่ะจริงพี่พี่นิวถูกปะ เราปิวแบบเพจร้านว่าถามบางคนถามนะไม่เพจแบบไม่เสียดายหรอผู้ติดตามขนาดนี้ไม่เสียดายหรอแบบไม่ร้องไห้หรอแม่ใครที่ติดตามหนูมาทุกซีซั่นจะรู้เลยว่าถ้าปังเมื่อไหร่เพจปิวเมื่อนั้น เข้าใจปะ ถ้าปังเมื่อไหร่อ่ะเพจจะปิวทันทีเลยเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเลยอ่ะหนูจะโดนรายงานจากเจ้ามือเป็นเรื่องปกติ สองนะคะ เพจหนูเนี่ยเพจปลอมมันเยอะหนูก็เลยเปลี่ยนชื่อเพจใหม่อุ้ยขอบคุณยาวสวัสดียาวนะคะยาวหารายการให้ผัวส่งบอลหน่อยอยากดูบอลแล้ว เพจปิวว่าอยากดูบอลแก้เครียดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ผัวไม่สนใจเลยช่วงเนี้ยผัวไม่พาดูบอลผัวไม่ใส่ใจเลยต้องเปลี่ยนผัวใหม่ไหมยาวว่า ตบแป้งทีหน้าซะ ว้ายร้อยแปดสิบเจ็ดคนแล้ว ดีใจ ดีใจ เพจนี้เป็นเพจสำรองเปิดไว้นานแล้วแต่จะใช้งานมันได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าเพจมันก็คุณภาพไม่ดีแล้ว สองร้อยคนเอาเหลือร้อยเก้าเก้าเลย ตกใจคนดูตกใจกดออกเลยเขาบอกจบ
นึกว่าเพจปลอม
ขวัญอ่อนไม่ใช่พอพูดเราสองแล้วก็ต้องอู้ตกใจกดออกกดออก เชื่อหนูนะ หนูคว้ารัฐบาลไทยสามตัวมาให้ ถ้ามันปิดเพจหนูแบบนี้หนูจะเอารัฐบาลไทยสามตัวมาให้ทุกคนทุกคนโอเคไหม หนูขอคนดูสามร้อยคนได้ไหมไลฟ์นี้อะ ไลฟ์นี้อะหนูขอสามร้อยคนได้ไหมเพจพิรดาแปดแปดแปดเนี่ย พิรดาแปดแปดแปดเนี่ยสามร้อยคนให้หนูได้ไหมใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ได้ไหมฝากกดแชร์ได้ไหม จัดไปครับแม่เดี๋ยวหารายการให้ครับยาวพอ เอาเหลือสองร้อยเลย โอ้ เสียงดังลูกค้าตกใจ หนูจะปล่อยแนวทางตอนนี้เพจจะมีสองอุ้ยเหลือร้อยเก้าสิบกว่าอุ้ยจากสองร้อยสองร้อยยี่สิบกว่า ทำไมทุกคนตกใจหนูเหรอ หนูกำลังแต่งหน้ารอแป๊บนึงดิ แม่กดติดตามแล้วขอบคุณนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม ใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ได้ไหมคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมเป็นการบอกบุญกันไปว่าเพจใหม่แล้วเด้อ อันนี้เป็นเพจสำรองนะหนูเปิดมานานแล้วแต่ว่าคุณภาพเพจมันไม่ดีแล้วแหละแต่ว่ายังให้แนวทางได้นะคะ แต่ว่ายังสามารถให้แนวทางได้อยู่เนาะโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งปันแนวทางกันที่เพจนี้ก่อนนะคะแล้วก็เพจเพจนั้นอาจจะโพสต์แนวทางให้ เพจพิรดาพิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าเพจนั้นจะลงแนวทางให้จะโพสต์แนวทางให้ พยายามอยู่ ปิด ติดตามเรียบร้อยขอบคุณนะคะจัดไปหกแชร์ขอบคุณพี่ขาวพองค่ะขอบคุณนะคะพี่ เพิ่งได้เหรียญปู่สวยมากเลยสาธุค่ะ แม่เอาแบบนี้นะหนูสัญญากับแม่แม่แบบนี้หนูขอสามร้อยคนดูหนูจะสัญญาว่า รัฐบาลไทยเนี่ยอุ้ยสามร้อยคนเนาะ หายมากพอเสียงดังปุ๊บเหลือสองเก้าเก้า ลูกค้าตกใจ แม่หนูสัญญาว่าหนูจะเอารัฐบาลไทยสามตัวมาให้ หนูสัญญาหนูจะเอารัฐบาลไทยสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างมาให้ มันปิดเพจเราเราก็ไม่ท้อเพราะว่าหนูไม่ท้อเพราะอะไรรู้ไหมเพจหลักโดนลบไปแล้วค่ะคุณปูเป้แล้วมันลบแบบลบแบบเฮี้ยมากคือลบแบบไม่ให้ส่งคำขอใดๆลบแบบไม่ไม่แบบไม่สามารถหาเจอไม่รู้สาเหตุต้นสายปลายเหตุเป็นอันใดไม่รู้เลย แต่เราท้อไหมเราไม่ท้อเพราะว่าเรายังให้หวยกันอยู่เหมือนเดิม เนี่ยหนูจะบอกว่าหนูเจอ inbox มาถามอะ inbox มาถามหนูในเฟซเยอะมากว่า อย่าร้องไห้นะท้องอยู่อย่าเครียดนะอย่าเสียใจนะรถเท่ากับห้องแต่งตัว วันนี้ไปไหนวันนี้ไปคุยงานเพื่อที่จะเอาความปังมาให้กับทุกคน แล้วจะบอกแบบนี้ สาธุค่ะ หนูจะบอกแบบนี้นะแม่แม่ทุกคนนะฟังหนูนะฟังหนูเลยนะ ทุกครั้งอะที่เราเปิดเพจอะทุกครั้งนะที่เลขเราเข้าติดติดอะมันจะปิวตลอดใครจำได้ปีหกสี่ล้านหนึ่งเนาะเพจร้าน เพจปีหกสี่เพจร้านปิวสองเพจ ก่อนจะเข้าสิบเอ็ดงวดติดอะ ก่อนจะเข้าสิบเอ็ดงวดเพจร้านปิว เพราะฉะนั้นนะ หนูขอเลย หนูไม่ขออะไรมากเลยติดตามไว้พอ ติดตามเพจไว้พอแล้วก็เดี๋ยวหนูลงแนวทางให้หนูสัญญาว่าหนูจะพาทุกคนปังหูสี่ร้อยคนอะ นี่ร้องไห้ได้เลยเลยเชื่อปะ สี่ร้อยคนนะแม่ ช็อกอยู่นะ อยากไปหาปู่เขียวเดี๋ยวหนูเปิดรอบสองนะแม่นะเมื่อวานปู่ทำคนร้องไห้เยอะมาก คนกรี๊ดกันเยอะมากร้องไห้เยอะมาก หนูสัญญาขอลาวเอาคืนได้ไหมจัดไปเลยจัดไปเลยวันจันทร์เดี๋ยวจัดให้ติดตามเพจนี้ก่อนนะเพจนี้คือเพจภิรดาแปดแปดแปดตอนนี้หนูมีสองเพจแม่ฟังหนูนะ เพจภิรดาแปดแปดแปดกับเพจภิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าภิรดาบารมีปู่เป็นเพจใหม่มันยังไม่สามารถไลฟ์สดได้จะไลฟ์สดได้ก็คืออีกสองเดือนอีกหกสิบวันถึงจะไลฟ์สดได้หนูก็เลยขอไลฟ์สดที่เพจนี้ก่อนแบ่งปันแนวทางกันที่เพจนี้ก่อนขายของที่เพจนี้ก่อนแล้วพอเพจนั้นได้หกสิบวันปุ๊บเราจะไปลุยกันที่เพจนั้นแบบยาวๆเพราะเพจนั้นจะขอเครื่องหมาย verify นะคะเครื่องหมายถูกที่หลังเพจเนาะจะได้อยู่กันได้แบบยาวๆเลยนะคะ รัฐบาลไทยอ่ะ ไม่ต้องกลัวปิวจากพันปิวจากร้อยเพจเขาก็ติดตามใหม่ขอบคุณพี่เขาพองนะคะแม่ฟังหนูนะหนูรัฐรัฐบาลไทยงวดเนี้ยหนูมั่นใจหนูมั่นใจมากเพราะทุกครั้งที่เพจหนูปิวรัฐบาลไทยหนูปังเสมอ หนูกล้าพูดกับแม่ๆแบบนี้เลยว่าทุกครั้งที่เพจหนูปิวรัฐบาลไทยหนูปังเสมอแนวทางหนูปังเสมอเดี๋ยววันจันทร์เราจัดให้นะคะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดอีกเก้าวันอีกสิบอีกเก้าวันก็รวยแล้ว อีกเก้าวันสิบวันก็รวยแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ รัฐบาลไทยเนี่ยหนูจะไลฟ์ที่นี่และหนูจะไลฟ์ที่นี่ทุกวันเราก็จะแบ่งปันแนวทางกันที่นี่ทุกวันนะคะจะทางเพจภิรดาภิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าเพจนั้นหนูจะโพสต์แบ่งปันแนวทางส่วนเพจนี้หนูจะไลฟ์สดโอเคไหมคะขายของอะไรเงี้ยปิวก็ไม่หวั่นตามขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยหนูดีใจเพจนี้ไลฟ์หนูไลฟ์หนูเกือบห้าร้อยคนเนาะแม่แล้วเพจสำรองนี่ไม่ได้ใช้มาแบบ เป็นปีแล้วอะหลายปีแล้วเนาะหลายปีแล้วว่าไม่ได้ใช้อ่ะ หนูขอให้ทุกคนปังไปกับหนูเลยรัฐบาลไทยอ่ะเมื่อวานนี้อ่ะเมื่อวานนี้พอหลังจากเอ่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังก่อนนะ เมื่อเมื่อวานเนี้ยใครที่มาดูดวงกับปู่เขียวอ่ะฝนตกตั้งแต่เช้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะฝนตกตั้งแต่เช้าตกแบบฉ่ำตั้งแต่กลางคืนจนยันเช้าเลยอ่ะแล้วบรรยากาศแล้วหนูอะลงเต็นท์ไว้รอแล้วหนูลงเต็นท์ไว้รอเพราะหนูรู้ว่าอุ้ยเกือบห้าร้อยแล้วว่า หนูลงเต็นท์ไว้เพราะว่าหนูรู้ว่าเดี๋ยวฝนน่าจะต้องลงแน่หนูหนูคิดว่าฝนจะต้องลงแน่เพราะปู่บอกว่าฝนจะตกช่วงเช้าแล้วก็จะหยุด เพราะว่าเขาจะอากาศเย็นสบายเอาแล้วเรื่องจริงฝนตกฝนฝนตก ฝนตกตอนเช้าพอฝนตกปุ๊บอ่ะหนูก็ตั้งเต็นท์ไว้แล้วทุกแล้วก็มีลงมีขนมจีนเลี้ยงใช่ไหม แล้วเมื่อวานเนี้ยพ่อปู่กลับมา พ่อปู่กลับมาเอาเมื่อคืนอะ เมื่อคืนอะ หนูว่านอนคือหนูกลางเมื่อกลางตอนกลางวันหนูนอนไปประมาณชั่วโมงนึงตอนที่รอปู่ดูดวงหนูนอนไปประมาณหลับไปประมาณชั่วโมงนึงได้ปะ ประมาณชั่วโมงกับสองชั่วโมงอะเนาะ ประมาณชั่วโมงกับสองชั่วโมงแล้วหนูกลับมาบ้านเมื่อคืนเนี้ยเนาะเมื่อคืนปู่เขียวมานั่งคุยกับหนูนั่งคุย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 กันเนี้ยเออหนูก็เอายอดคำหมากที่คนบูชามา เอายอดคำหมากที่คนบูชามาเอาไปถวายปู่เสร็จแล้ว เมื่อคืนหนูฝัน พอเช้ามาเพจปิดหนูเลยไม่ทุกคนเห็นไหมว่าหนูไม่เสียใจ หนูไม่เสียใจหนูไม่ร้องไห้เลยถ้าเป็นคนอื่นเพจโดนปิดเขาอาจจะแบบร้องไห้ฟูมฟายเมื่อคืนหนูฝันแต่หนูคิดว่า ปู่น่าจะมาให้น่าจะแบบคือ คือน่าจะแบบเออหนึ่งเลยอะคุณภาพเพจมันมันแดงแล้วอันนี้หนูรู้อยู่แล้วว่าเพจมันแดงแล้วเพจมันรอการปิดอยู่แล้วกับสองหนูรู้สึกว่าปู่คงจะแบบเออเปิดเพจใหม่นะลูกเดี๋ยวเอาเอาเอาเลขนี้ไปแล้วให้ปังๆอะไรเงี้ยหนูก็เลยคิดหนูตอนแรกหนูกล่าวว่า นี่หนูฝันแบบนี้หนูฝันหนูฝันว่าซึ่งหนูจำไม่ได้ว่าในฝันหนูเสียหนูหนูของอะไรหนูหายสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วหนูก็หาหาไม่เจอ ในฝันนะหนูหาของหายังไงหนูก็หาไม่เจอหนูไปจุดธูปบอกปู่ปู่หนูหาของหาไม่เจอปู่บอกไม่ต้องหาไม่เป็นไรซื้อใหม่ปู่บอกหนูแบบนี้ในฝันนะปู่ปู่ออกมาแล้วก็บอกหนูว่าไม่เป็นไรซื้อใหม่แล้วปู่ก็ให้เลขหนูมา ปู่ก็ให้แนวทางหนูมาให้เลขหนูมาเป็นเลขสามตัวหนูก็เลยแบบ เฮ้ยเออ ดีใจแล้วนะตื่นแล้วดีใจแล้วกะว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ไลฟ์เดี๋ยวจะไลฟ์สดแล้วก็จะเล่าให้แบบทุกคนฟังว่าเฮ้ยเนี่ยหนูฝันว่าปู่อะมาให้เลขแต่หนูฝันว่าของหนูหายแล้วหนูหาไม่เจอหาไงหาไม่เจอแล้วไปขอปู่แล้วปู่ก็ให้เลขหนูมาแล้วบอกให้หนูไปซื้อใหม่ให้หนูแบบให้หนูให้เลขหนูมาให้หนูถูกหวยแล้วหนูไปซื้อใหม่อ่ะแล้วหนูแบบเฮ้ย แม่แล้วพอตื่นเช้ามาหนูกำลังจะอาบน้ำนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งพี่สาวทักมาพี่เข้าเพจไม่ได้ หนูใจแป้วแล้วก็ฟิล์มบอกเออใช่เขาก็เข้าไม่ได้ หนูก็เอาแล้วใจไม่ดีแล้วพอกดเข้าไปปุ๊บเออเพจหายหายจริงๆสรุปก็คือเพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดอ่ะปิดแล้วนะคะโดนปิดเรียบร้อยแล้วหนูก็จะปิดบริษัทแม่น้ำหนึ่งแปดแปดด้วยคือหนูจะไม่ใช้คำว่าแม่น้ำหนึ่งแปดแปดแล้วต่อไปนี้ให้เรียกหนูว่าพิรดา พิรดาเรียกฉันว่าพิรดาไม่เป็นแล้วแม่น้ำหนึ่งขอเป็นพิรดาโอเคไหม โอเคไหมหนูจะเป็นอุ้ยห้าร้อยคนดูอ่ะจะร้องไห้ ขอบคุณนะคะตามตั้งแต่หกสี่ขอบคุณนะคะห้าร้อยกว่าคนจะร้องไห้เลย ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังหนูนะเพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดโดนปิดเรียบร้อยแล้วนะคะและเพจนี้เป็นเพจสำรองหนูคือเพจภิรดาแปดแปดแปดภิรดาสามตัวไอภิรดาแล้วก็เลขแปดสามตัวแล้วก็จะมีเพจหลักหนูที่หนูกำลังเพิ่งเพิ่งเปิดมาเมื่อเช้าคือเพจภิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้านะคะต่อไปนี้เรียกหนูว่าภิรดาเราจะไม่เป็นแม่น้ำหนึ่งแล้วนะปล่อยให้แม่น้ำหนึ่งเป็นตำนานสิบเอ็ดงวดแล้วภิรดาจะเป็นตำนานแบบยาวนาน เพราะว่าหนูอะหลังจากหนูคลอดลูกถ้าแนวทางปังไปถึงจนหนูคลอดลูกหลังจากหนูคลอดลูกหนูจะไปถือศีลนะคะหนูจะทำหนูจะทำวังปู่เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะหนูจะทำวังปู่เป็นสถานปฏิบัติธรรมหนูจะอาจจะห่างหายจากโลกโซเชียลไปแต่ว่าทุกคนจะติดตามแนวทางได้ก็คือจะโพสที่เพจนี้ใครมันทำเนาะเอาจริงนะพี่อาร์ม หนูว่าคิดว่ามันเกิดจากหนึ่งเลยอะเพจปลอมหนูเยอะชื่อแม่น้ำหนึ่งแปดแปดอะมันเยอะมากเพจปลอมแล้วก็สอง เอ่อ โดนรายงานนะคะโดนรายงานมันก็เลยปิวแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเข้ามาแล้วเห็นเห็นไลฟ์สดนี้แล้วก็คือตามที่เพจนี้เลยเพจนี้คือเพจภิรดาแปดแปดแปดหนูจะขายของที่เพจนี้จะแบ่งปันแนวทางที่เพจนี้จะไลฟ์สดให้หวยที่เพจนี้แล้วหนูไม่ขออะไรเลยหนูเสียเพจหนูเสียเพจผู้ติดตามสี่เกือบห้าแสนหนูเสียเพจผู้ติดตามห้าแสนคนกดถูกใจสามแสนกว่าไป หนูไม่เอาหนูไม่หนูไม่เสียใจไม่เป็นไรผ่านผ่านไป เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เพจนี้ด้วยสามตัวตรงรัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนูจะเอาสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างมาให้แม่แม่ มาให้คนที่ติดตามหนูมาให้เดอะแก๊งของเรา โอเคไหม ต่อไปนี้ไม่มีใครเรียกหนูแม่น้ำหนึ่งหนูไม่เป็นแม่น้ำหนึ่งแล้วหนูไม่เป็นแล้วแม่น้ำหนึ่งพอกันทีนะหนูจะเป็นภิรดา หนูไม่เป็นแม่น้ำหนึ่ง หนูแม่น้ำหนึ่ง หนูจะเป็นภิรดา โอเคไหมคะทุกคน ติดตามตั้งแต่สองห้าแปดสองแปดห้าเข้าตรงๆจนตอนนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะพี่เอ๋ขอบคุณนะคะ แม่เดี๋ยวเฟเดี๋ยวนี้เฟซมันเอาจริงค่ะมันไม่ให้ลงอะไรเลยใช่ แต่จริงๆแล้วอะเชื่อฉันนะถ้าเกิดว่าฉันโพสต์ไม่ได้ ฉันก็จะไลฟ์สดให้อย่างนี้แหละเพราะว่าไลฟ์สดแล้วมันไม่แบนไลฟ์สดมันไม่รายงานไลฟ์สดมันไม่อะไรพูดได้หมดเลยทุกอย่างใน Facebook อะคือมันดีตรงนี้แหละที่มันพูดได้ทุกอย่างเลยหกร้อยคน <laughs> จะร้องไห้
ไม่พูดขายดีเลย
จะร้องไห้เลยอ่ะ อุ้ยหกร้อยคนเลยอ่ะแม่ เพจหลักโดนปิดอ่ะแล้วเพจสำรองไลฟ์ครั้งแรกแล้วหกร้อยคนน่ะหนูจะร้องไห้เลยอ่ะ เออ เอ้ยทำไมทุกคนรู้ป่าวว่าทำไมหนูถึงไม่ ทำไมหนูถึงไม่เสียใจที่เพจหลักหนูอะที่เพจหนูปลิวไปเมื่อเช้าเนี่ยทำไมหนูถึงไม่เสียใจเพราะว่า มันเป็นแบบเนี้ยบ่อยทุกครั้งที่เลขเข้าติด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 กันมันจะเป็นมันจะเป็นตลอดเป็นตลอดตลอดตลอด เข้ามาแล้วก็ เข้ามาแล้วก็ติดตามไว้นะคะเดี๋ยวหนูจะปล่อยสามตัว เดี๋ยวหนูจะปล่อยสามตัวเดี๋ยววันนี้ขอคุยงานเสร็จก่อนนะเดี๋ยววันนี้คุยงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปล่อยสามตัวที่ฝัน แต่ทุกคนก็จะแบบเอ้าพอหนูปล่อยนะทุกคนจะแบบเอ้า เอ้า เอ้าเอ้า อย่างนี้เลย เราอยากให้แนวทางกันเหมือนเดิมมันปิดเราก็เปิดใหม่มันปิดเราก็เปิดใหม่แค่นั้นเองรักนะพี่ระดาขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่หนึ่งน่าจะนอนไปอีกสามวันเพจหลักปิวอุ้ยชิล เชื่อไหม แบ็คพี่พี่ชิล จริงบอกแบ็คพี่ชิลเพราะว่าพี่อะโดนปิดเพจร้านมาสามเพจแล้วไง พี่ก็ชิลแล้ว แล้วก็เดี๋ยวงวดนี้พี่แค่แบบจริงๆว่ามันไม่ยากเลยนะเพจโดนปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้แนวทางเดี๋ยวคนก็กลับมาคนก็มาติดตามอยู่ดี มันปิดอีกเราก็เปิดใหม่แล้วก็ให้แนวทางเราบางคนปังอยู่แล้วแม่ และทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่กับอะไรเลยเราอยู่กับบุญเราอยู่เราทำบุญเราทำทานตลอดแล้วเลขเราก็เข้าแนวทางเราก็เข้าเพราะว่าเรา เราแก้อย่างที่ปู่ขอปู่คือจริงๆอะนะหนูว่าทำผิด แบบผิดแบบที่วังปู่อะทำผิดแบบหลายอย่างมากอะหนูก็เลยแบบ พอแก้แล้วตามที่ปู่เขียวบอกอะหนูก็ค่อยๆฟื้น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  เชื่อหนูเหอะ ไม่ใช่แค่ปีนี้ที่หนูจะพาทุกคนปัง
เห็นแต่พี่หนึ่ง
อยู่ไหน
คือแข่งบอล
เหรอ
แข่งบอลให้ยิง
ปีหน้าก็ปัง ไม่ใช่แค่ปีนี้ที่ปังปีหน้าก็ปัง บอกแค่นี้เลย กล้าพูดแล้วก็มั่นใจปู่เขียวแม่นมากเห็นปะ นี่ จากใจคนที่มาดูกับปู่ ปักหมุดเลย ปู่เขียวของจริง ปู่เขียวของจริงของจริงเลย ปู่เขียวของจริงเลย ทุกสิ่งทุกอย่างหนูลงในกลุ่มก่อนปล่อยหน้าไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ตามแนวทางกันไว้เลขหนูไม่เยอะเลขหนูไม่ได้เยอะนะคะ เราเอาน้อยๆแต่เน้นๆแต่รัฐบาลไทยงวดนี้หนูยังชอบสามเก้านะหนูชอบสามเก้ามากสามเก้าชอบมากไปหาที่ซื้อที่แทงไว้เลยสามเก้า สามหกอย่างเงี้ยลูกค้าสามเก้า สามหกกับหัวเก้ากับหกแค่นั้นพอตัวอื่นไม่ต้องแปลถ้าแปลตัวอื่นด้วยมันจะหมดเยอะเอาแค่สามเก้ากับสามหกเนี่ยสองตัวเนี้ยนะสามเก้าและสามหก ซื้อสามเก้าทุกแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างหนูปล่อยในกลุ่มก่อน ลงก่อนหน้าไลฟ์สดโอเคไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ฟังหนูนะใครอยู่ในกลุ่มแล้วไม่ต้องห่วงใครที่อยากซื้อของอยากเข้ากลุ่มรอก่อนนะเดี๋ยวหนูมาเปิดให้เดี๋ยวหนูมาเปิดให้วันนี้หนูมาไลฟ์ครั้งแรกนะหนูจะเก็บไลฟ์สดนี้เอาไว้จะไม่ลบออกแม่ๆที่เข้ามาจะได้ดูใครที่แชร์ไปจะได้ดูใครที่ช่วยแชร์เป็นสะพานบุญสาธุนะคะขอให้หมดหนี้หมดสินขอให้ถูกหวยสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างขอให้มีเงินไว้กินไว้ใช้ในตอนที่เศรษฐกิจบ้านเรากำลังย่ำแย่ขนาดนี้ทำศัลยกรรมไงให้เหมือนสมัย หมดหนี้แล้วชีวิตมันดีหมดหนี้แล้วมันปังแล้วหนูก็จะแบ่งปันแนวทางทุกคนแบบนี้จนกว่าทุกคนจะหมดหนี้หนูจะให้เม็ดเดียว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  เม็ดเดียวเจ้ามือไม่รักเรื่องของเจ้ามือ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเพจโดนปิดไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่กันได้ฝากติดตามเพจภิรดาแปดแปดแปดด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเพจภิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้า สองเพจนี้เป็นเพจจริงนะคะเพจภิรดาบารมีปู่ห้าหนึ่งเก้าเป็นเพจใหม่เลยนะแม่นะมันต้องรอหกสิบวันมันถึงจะไลฟ์สดได้อะ โอเคไหมคะ แต่หนูไปทานข้าวก่อนนะหนูมีธุระหนูมีคุยงานตอนเที่ยงค่ะพอคุยงานเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านหนูก็จะ กลับมาบ้านหนูก็จะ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 เมาส์มอยร้อยแปด จะให้หวย ให้เลขปู่ จะให้เลขปู่รัฐบาลไทยเอาบอเอาบอ เอาบอเอาบอ เอาบอ ขอเข้ากลุ่มทำยังไงเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูค่อยมานี่ทีเดียว เดี๋ยวหนูมาแจ้งทีเดียวโอทีปะล่าโอทีปะล่า กี่โมงคะกลัวไม่เห็นน่าจะประมาณสามสี่โมงเย็น ประมาณสามสี่โมงเย็นประมาณสี่โมงเย็นเนาะ ประมาณสี่โมงเย็นค่ะ สี่โมงเย็นหนูจะมาให้เลขที่หนูฝันถึงปู่เมื่อคืนนี้ ปู่จะมาอีกวันไหนเดี๋ยวหนูแจ้งนะโอเคไหมเดี๋ยวหนูแจ้งเดี๋ยวหนูไปทานข้าวก่อนนะเดี๋ยวหนูกลับมานะคะ ฝากติดตามเพจภิรดาแปดแปดแปดไปด้วยนะคะ